สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีวิธีการและขั้นตอนนะครับ ในการใช้น้ำยาสลิกพีแมทหรือน้ำยาหล่อลื่นท่อนะครับ ก่อนการยิงคอนกรีตปั๊มทุกครั้งของประเภทปั๊มบูมนะครับ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันว่ามีวิธีการและขั้นตอนยังไงในการใช้งานอย่างถูกวิธี ตามไปดูพร้อมกันเลยครับเชิญครับ
ใช้น้ำยาสลิกพีแมทหนึ่งถุงกับน้ำยี่สิบลิตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับฉีกถุงน้ำยาสลิกพีแมทเทน้ำยาสลิกพีแมทลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้ ใช้ไม้คนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รอบนะครับ ให้สังเกตนะครับฝุ่นแป้งที่เราเทลงไปให้กลายเป็นน้ำข้นๆนะครับ ซึ่งมีลักษณะเหนียวลื่นนะครับ โดยวิธีการสังเกตด้วยตาเปล่าหรือใช้มือจับดูนะครับ ถ้ามีลักษณะเหนียวลื่นแล้วก็ให้พอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ mix คอนกรีตนะครับในโม่ให้เข้ากันนะครับ เพื่อคลุกเคล้าคอนกรีตให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับปล่อยคอนกรีตลงมาบริเวณ hopper ให้อยู่ในระดับสูงกว่าใบกวน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เทน้ำยาสลิกพีแมทลงไปในรูดักบอลที่เราได้เปิดรอไว้นะครับ หลังจากนั้นใช้ฝาปิดนะครับ ยึดน็อตให้แน่นนะครับ เร่งรอบเครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รอบขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเบา stroke การทำงานลงครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อลดอัตราการยิงให้ช้าลงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คอนกรีตตันในขณะที่เราสตาร์ทมอต้าร์นะครับ สังเกตการไหลของคอนกรีตนะครับ มันจะไหลไปตามท่อแน่นอน และขึ้นไปที่บูมจนกระทั่งนะครับ มีน้ำยาสลิกพีแมทไหลออกมาบริเวณปลายท่อยาง และมีคอนกรีตไหลตามออกมาเล็กน้อย ให้ทำการหยุดยิงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้ฝาปิดท่อนะครับ ปิดบริเวณปลายท่อยางเพื่อป้องกันไม่ให้คอนกรีตหกในขณะที่เรายกบูมขึ้นไปบริเวณหน้างานที่เราจะเทคอนกรีตต่อไปนะครับ
ครับอย่าลืมนะครับเลือกใช้นะครับน้ำยาสลิกพีแมทก่อนการยิงคอนกรีตทุกครั้งนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการผลิตของลูกค้านะครับ อย่าลืมนะครับเลือกใช้รถปั๊มเอเวอร์ดามรถปั๊มที่มีมืออาชีพคอยดูแลครับสวัสดีครับ